หลีกหนีความวุ่นวายมาสัมผัสธรรมชาติที่สดชื่น ลานกางเต็นท์เปิดใหม่ที่แก่งคอยสระบุรี ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองค่ะ ตั้งแคมป์สุดชิล อากาศดีวิวสวยได้ feel ธรรมชาติแบบเต็มๆ เตรียมเต็นท์ให้พร้อมแล้วมาสัมผัสประสบการณ์แคมปิ้งกันค่ะ
ถ้าฉันเอาออกมันจะพังไหม
ตรงนี้นะคะที่เราจะมากางเต็นท์ก็คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูป้ายก่อน เมื่อกี้นะคะเราไปไวแคมป์กับละลานตามาคนเยอะมากเลย
เต็นท์
อันนี้ก็รถใส่กำลังจะไปขนของนะคะ เนี่ยตรงนี้วิวดีมากเลย นี่เขากำลังเปิดใหม่ปะไปขนของ
น้องเทลกำลังจะนั่งรถใสไปไหน ไปกางเต็นท์จับดีๆนะลูก จับดีๆเดี๋ยวตกอุ้ยเหม็นขี้นะน้องขี้หรือเปล่าวะ น้องเทลวางกล้องลูก คนแถวกรุงเทพเขาจะชอบมาตรงนี้เนาะค่ะมันใกล้
บางทีก็ไปการ เนี่ยเดือนที่แล้วไปเขาจะเที่ยงอะนะ ไปทั่ว
<laughs>
ไงลูก ว่าไง
ลุงเกษียณนะคะมาเที่ยวคนเดียวมาแคมปิ้งแบบเนี้ยเราจะเห็นบ่อยๆเดี๋ยวนี้เกษียณแล้วก็มาจากโคราชค่ะ
นี่มาจากไหนครับ อ๋อมาจากโคราชใกล้ๆนะ
มาจากโคราชเพิ่งเคยมาแถวนี้
อ๋อวันก่อนนั้นลุงก็ไปไอ้เขาจะเที่ยงใกล้ๆโคราชกันนะ
เพิ่งเคยมา ค่ะแต่เขายายเที่ยงหนูก็ไม่เคยไปเห็นว่ามันลมแรงแรง
เขาจะเที่ยงนี่มันลมแรง
ใช่
ไอ้วันนั้นไป SFB อะไรนะบอกโอ้
มันเป็นจุดลมแรงอยู่แล้ว
ถือกล้องได้ไหม
ลมแรงมาก
ถือกล้อง
อะไรนะ
แต่นี่นะถ้าอย่างช่วงหน้าฝนเนี่ยนะน้ำมันจะเล่นได้สบายเลย
ขอจับกล้องได้ไหม
น้องต้องเอานี่ลงก่อนใช่ไหม เมืองลูกฉันต่อเองได้นี่ เดี๋ยวเอาลงรูถูกแล้ว
งู
เอาลงรูนี่ อ่ะเดี๋ยว
นี่
แม่เอาลงรูน้องเทลเอาลงรูนู้นแม่จะเอาลงรูนี้ไง นี่ อันนี้ก็หันอย่างเงี้ย นี่มันจะลงนี่พอดีปึ๊บ อย่างเงี้ย ปึ๊บ นั่น น้องเอามือตีลงอย่างเงี้ย ได้แล้ว เดี๋ยวดูนี่เลย โอเค
มึงทำความสะอาดไง
เอาเข้าร่องลูก น้องเทลตูดอันนี้นะลูก เทลเลื่อนอันเนี้ย เทล เลื่อนอันเนี้ย เลื่อนแล้วก็เอาให้มันลงล็อกเหล็ก เอาลงล็อกเหล็กนะลูกเหมือนแม่นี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 ่ นี่เราจะหุงข้าวแบบโบราณนะคะ วันนี้ เราจะล้างข้าวก่อนรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะสาธิตวิธีหุงข้าวแบบโบราณ เราจะหุงเตาแก๊สแล้วก็หม้อธรรมดา ทำไมมือมีแต่หญ้าน่ะ น้องเทลจะสาธิตการหุงข้าวนะครับ เทลงหมดเลย เทลงหมดเลยลูก โอเค ไปเอามาอีกขวดนึงอยู่แพ็คน้ำไป
มาไป ก็หมดเต็นลงมาเนี่ย
อะไรใส่น้ำ จ้า น้องกินอะไรเอ่ย
กินอะไรลูกกินอะไร
อุ้ย กินคนเดียวหมดเลยเหรอ
ใช่ พ่อกินด้วย
เอาพ่อกินด้วย ไอ้ยะ นึกว่ากินคนเดียว อาหารของเราวันนี้ไข่ทอดของเด็กแล้วก็ต้มยำนะคะ ตอนนี้เด็กนั่งอยู่ตรงนี้ เด็กกินอะไรเอ่ย
ของหวาน
กินขนมหวาน
ของหวานไม่มีประโยชน์
ของหวานไม่มีประโยชน์
แม่
ครับ
กางเกงหนังเขาซื้อมา
เวลากินเขาไม่ให้พูดนะ
ให้เด็กน้อยกิน
โอ้ เจ้าของสถานที่ลูกเขาเอามาให้ฟรี วุ้น เขาเอามาให้เรากินฟรีไง มันเป็นของแถมไงลูก ของแถมค่ากางเต็นท์ไง เราจ่ายไปคนละ150 300แล้วเขา
อย่าเอาไว้ไปกินบ้าง
ก็เลยเอาขนมวุ้นมา อุ้ยไม่ต้องเหลือไปกินบ้านหรอก เอาให้มันหมดวันนี้เลย ถือว่ามันได้น้องเทลไหมลูก หัวแม่คงจะฟูมากแล้วแหละตอนเนี้ย
ได้แม่ไหมนะ
น้อง
แม่มันได้แม่มันงานแม่
มองเห็นไหม มองเห็นไหม
น่ะ แม่อยู่ในกล้องเลย
เทลมานี่แม่จะเล่าอันนี้ให้ฟัง น้อง เทลครับ อันนี้แม่จะเล่าให้ฟัง
แม่มันเขี่ยปลั๊กแม่มันช้าแบบ
ครับ น้องนั่งก่อนเดี๋ยวแม่จะเล่านี่ให้ฟัง
แม่แมวมันเขี่ยปลั๊กเป็น
ให้แม่ถามหน่อย เนี่ยน้องเทลแม่จะเล่าให้ฟังนะว่า เวลาที่แม่เกษียณแล้วอ่ะ แม่จะไปเที่ยวกับพ่อสองคน เหมือนคุณตาคนนั้นล่ะลูก เห็นคุณตาไหมอ่ะน้องฟังแม่ก่อน แล้วน้อง
แม่น้องเอวหลับไปด้วย
จำไว้นะอันอยากไปด้วยเดี๋ยวแม่ชวนไปน้องเทลจะไม่อยากไปกับแม่ เวลาน้องเทลโตขึ้นน่ะ น้องเทลจะอยากไปกับเพื่อน น้องเทลก็จะไปกับแฟนน้องเทล ไปกับลูกน้องเทลไง แล้ว ตอนที่น้องเทลโตขึ้นเรียนจบได้ทำงานแล้วอ่ะ น้องเทลก็จะไม่อยากไปกับแม่แล้วไง แล้วแม่ก็จะไปกับพ่อสองคน น้องเทลก็จะไปกับแฟนน้องเทล ไปกับลูกน้องเทล ไปกับลูกน้องเทลเหมือนกับที่ แม่มีลูกเป็นน้องเทลนี่แหละ ก็จะไปด้วยกันเหมือนอย่างเงี้ย โอเคไหม น้องเทลไม่ต้องมาสนใจแม่เลยเด้อลูก เข้าใจไหม
เอ๊ะเขาเอาลูกอมออกมา
น้องตั้งใจฟังแม่หน่อย น้องเทลไม่ต้องมาสนใจแม่ แม่ก็จะไปใช้ชีวิตของแม่ กับพ่อสองคน เกษียณแล้วก็แม่ก็จะไปเที่ยว เยอะแยะเลยในประเทศไทย น้องเทล
แม่เขาเป็นอีกนิสัย
โอ้ยลูกชายไม่ฟังแม่เลย
แม่เขากี่นิสัย
ติดนิสัยอะไร
เขากี่นิสัยดี
เนี่ยน้องเทลเห็นไหมคุณลุงอ่ะไปเที่ยวคนเดียวลุงเก่งมากเลยนะเนี่ย มีคุณลุงคนนั้นลุงไปเที่ยวคนเดียว คุณลุงเกษียณแล้วเต็นท์ข้างๆเราอ่ะ ลุงไปเที่ยวกางเต็นท์คนเดียว ลุงไม่คาดหวังอะไรจากใครเลยแม่ก็จะเป็นอย่างนี้พ่อกับแม่ก็จะไปเที่ยวน้องเทลก็ไปมีชีวิตของน้องเทลด้วยลูกโตขึ้นเรียนจบไปทำงานแล้วเข้าใจไหม
แม่กูเกลียวอย่าไปด้วย
ไม่หรอก จะไปกับแม่จริงๆเหรอ
อย่าไป
โอเคน้องเทลจำไว้นะถ้าน้องเทลโตขึ้นถ้าแม่ชวนแล้วน้องเทลไม่ไปด้วยอ่ะแม่จะเปิดคลิปนี้ให้น้องเทลดู โอเคไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่เปิดคลิปนี้ให้น้องเทลดูถ้าน้องเทลโตอ่ะน้องเทลก็จะอยากไปกับเพื่อนไง น้องเทลก็จะอยากไปกับเพื่อนเทลก็จะไม่อยากไปกับแม่แล้วอ่ะ ใช่ Morning ครับตื่นแล้วน้ำหมอกแรงมาก เนี่ยน้ำค้างหยด เต็มเลย นี่พระอาทิตย์จะขึ้นหลังภูเขาลูกนี้ ฝนไม่ได้ตกลูกน้ำหมอกมันแรง หยดย้อย อันนี้มันมองไม่เห็นอะ โน้นทางโน้นมีหมอก หนาวเดี๋ยวจะไปกินกาแฟก่อนนะคะ ชานานา ของเรารกมากไม่อยากให้เห็น อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้มันร้อนลูกเตาแก๊สมันร้อน แม่กำลังทำไข่ดาวให้กิน
ไอ้ก็ปิงปองปิงปองอยู่
มันจะกระเด็นใส่ตาไข่ดาว
นั่น นี่ปิงปองปิงปองปิงปองอยู่
แม่ว่ามันจะไม่เป็นดาวแล้วนี่ ฉันมาฉันไปสิเดินเลยกระทะใบมือ ลงทั้งเปลือกเลย มันไม่สวยเอาทำไม
งูนี่มันเล็กแม่งู มันเล็ก มันอันเล็กเอง งูนี้งูใหญ่
ดูนี่ไว้ใส่หลอด ไปใส่รองเท้าก่อนเร็ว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  เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นลานกางเต็นท์ใหม่มากเลย จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปดูหน้าป้ายนะปะ ตึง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  มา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 
ไม่เอา
ใส่รองเท้ายัง ใส่แล้ว นี่มีห้องพักด้วยนะคะอันนี้ราคา 1,300 บาทเมื่อวานเดินไปดูแล้ว แล้วก็ ตรงนี้ก็มีขายของด้วย มาเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำค่ะ มาเร็วลูกเดินเร็วๆ นี่ ห้องน้ำใหม่มากมีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ห้องอาบน้ำ1 2 ป้ายหลุดเดี๋ยวติดป้ายให้นะคะ
นี่ก็จะเป็น
อันนี้เป็นห้องส้วมนะคะ ก็จะมีแต่ส้วม ห้องส้วม1 2 3แยกชายหญิง อันนี้เป็นอ่างล้างหน้าก็จะมี4จุด ห้องน้ำผู้ชายก็จะอยู่ ทางนี้นะคะ ก็จะมีเท่ากัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างจาน อยู่ติดวิวภูเขาอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้อยู่ใน โทษนะคะ อันนี้อยู่ในเขตจังหวัดสระบุรีไหมคะ
แม่ไอ้ของหน่อย
อำเภออะไรคะ ชะอมที่ไหน แก่งคอย ตำบลชะอม แก่งคอยสระบุรีนึกได้ละ มาแต่ว่าไม่รู้ว่าคือที่ไหน แล้วก็มีที่ทิ้งขยะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลาน อันนี้หญ้าก็เพิ่งปลูกใหม่ๆเลยนะคะ ทุกอย่างคือใหม่ คนก็ยังมาไม่เยอะนะคะ คนยังไม่รู้จัก แต่ลานที่ดังๆก็คือวิวก็ไม่ได้สวยขนาดนี้นะ เอาจริงๆ คือมันจะเป็นต้นไม้รกๆเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเรากางเต็นท์อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือมุมมองหน้าห้องน้ำนะ มันก็จะเห็นวิวภูเขาลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าอันนั้นคือเราไปกางแบบใกล้ริมน้ำ ถ้ามันเป็นช่วงที่แบบหน้าฝนนะคะ หรือว่าปลายฝนต้นหนาว หรือว่าช่วงที่มันหนาวใหม่ๆน้ำมันก็จะไหลเป็นธารน้ำไหลเลย นี่วิวดีมากเลยอยู่ติดถนนนะคะ ถ้าเรามาจากถนนมิตรภาพก็จะอยู่ฝั่งขวามือ ตรงนี้มันก็จะเป็นธารน้ำไหล แต่ว่ามันก็คลองเดียวกันกับที่หลายๆที่นะคะ ที่ติดกับธารน้ำมันคือธารน้ำเส้นเดียวกัน แต่ว่าตอนนี้น้ำมันหมด น้ำมันก็เลยไม่ไหล ปกติมันจะเป็นธารน้ำไหลเหมือนน้ำตกอะ ทำไมน้ำมีสองสี มีปลาด้วยนะ ตรงนั้นก็จะเป็นสวนผลไม้ของเขา
นี่น้ำมีปลาด้วย
มีปลา ตกปลาไหม
กบปลา
อะไรอยู่ในปาก ฮะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น ฮอตอะไร
ฮอทดอก
ฮอตดอก
พ่อซื้อมาจากเซเว่น
ใช่ อ่ะ bye bye ก่อน bye bye กล้องหน่อย
บ๊ายบาย มี
อันนั้นของลูก ทำอะไรกินนี่น้องเทว่าแม่ทำอะไร โอ้ยอยู่
มาม่า
ต้มมาม่า ห้ามจับนะ <coughs> ร้อนร้อนลูกน้ำร้อนนี่ อันตรายเลย อันตราย อย่าเข้าใกล้โปรดอย่าเข้าใกล้
แม่เป็นฟองเป็นฟองเลย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ผักถ้าใส่เยอะมันจะไม่อร่อย อันนี้โอ๊ยทำไมผักขอบเราดำจัง เราได้ผักมาจากไหนวะ ปึ๊บ
นี่นะคะอยู่ติดถนนเลยก็คือขับรถมาก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ อันนี้คือต้นอะไรอ่ะ ต้นกระท้อนแน่เลย ร้อนจังเลย ตอนนี้แดดร้อนนะคะ หมดหนาวแล้ว
จุดนี้นะคะชื่อว่าริมธารบ้านหอมจันทร์ค่ะ เป็นลานกางเต็นท์ที่เพิ่งเปิดใหม่ของตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ ที่ตำบลชะอมนะคะ จะมีลานกางเต็นท์เยอะมากนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ ในเขตตำบลชะอมนะคะ จะมีลานกางเต็นท์ทั้งสองริมฝั่งทางเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านในบ้านพักแบบเป็นหลังกันนะคะว่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะคะ บอกได้เลยว่าห้องพักใหม่มากเลยนะคะ เหมือนเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ ๆ เลยนะคะ เหมือนยังไม่มีคนมาพักเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
ก็โอเคนะ เดี๋ยวขอไปดูห้องน้ำหน่อยอุ้ยใหม่ๆอยู่เลย ใหม่มากกินยังใหม่อยู่เลย ใหม่มากเลยนี่ มีคนเข้าพักหรือยังคะเนี่ย
มีห้องอยู่ ยังว่างอีกสองห้อง
อ๋อ ยังว่างสองห้อง มันเหมือนเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆอ่ะ ก็เลยถามว่ามีคนเข้าพักหรือยังกลิ่นมันยังใหม่อยู่เลย
ส่วนมากจะเต็มทุกอาทิตย์อะค่ะมีอาทิตย์หนึ่งที่ว่าลูกค้าเขาตอนแรกเหมาลานแล้วขยับไปสิ้นเดือนค่ะ
ค่าห้องพักนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,300 บาท ส่วนลานกางเต็นท์นะคะ ก็จะคนละ 150 บาทค่ะ
อย่าเรื่องมันโดดเลยอย่าเปิดกระจกเด้อค่ะเปิดกระจก
อุ้ยอุ้ยมันมีลูกอยู่ใต้ท้องด้วย นี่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 อ่ะ บ๊ายบาย
แม่รู้เขียว
อันนี้นึง ขอถ่ายรูปหน่อยเนาะ
ในระหว่างทางนะคะที่ออกมาจากตำบลชะอมนะคะ เราก็ได้มาเจอกับลิงนะคะ เหมือนอยู่เขาใหญ่เลยนะ